สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้อยู่ที่ อ่า เล้าไก่ของครูภาวินีปิ่นงามครูวิโรจน์ปิ่นงามด้วยค่ะเด้อ ไก่พันไข่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาให้อาหารไก่ สวยสวยค่ะ สวยมากเลย งอนเป็นสีชมพู ไก่สุขภาพดีค่ะ ครูภาวินีเก็บไข่ยัง
ยังค่ะ
ยังไม่เก็บไข่ แต่มันไข่แล้วใช่ไหม น้องไก่ไก่ไข่แล้วค่ะพี่น้อง ไข่แล้วแต่ยังไม่เก็บให้อาหารก่อน สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ไก่ไก่พันไข่มีทั้งหมดสามสิบตัวค่ะ กำลังกินข้าว กินหัวอาหารน่ารักมากเลยค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ พอมีพออยู่พอกิน อ่าก็เลี้ยงไก่พันไข่ เสร็จเรียบร้อยก็ อ่าไว้รับประทานในครัวเรือนค่ะ มีเหลือก็ไปขายไปจำหน่าย แผงละหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทค่ะ ฟองใหญ่ใหญ่ ฟองใหญ่เนื้อ ไข่ก็แดงค่ะ ไข่แดงดีมากเลย เนื้อแน่น เนื้อแน่น ผลิตออกมาไม่พอขายค่ะ เพราะว่าไก่มีแค่สามสิบตัว สามสิบตัวก็ได้ประมาณวันละหนึ่งแผงค่ะ นี่ครูภาวินีกำลังเก็บไข่ครูภาวินีโชว์ไข่ไก่หน่อย ฟองโตไหม นี่ค่ะ ฟองโตมากเลยค่ะ ฟองโตโตโตมาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ ทุกทุกงานทุกอาชีพเลยค่ะ ที่ท่านเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกินค่ะ ตามภาษาบ้านเรานี่แหละค่ะ ลูกชาวไร่ชาวนา ครูคำพันธุ์ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือพ่อคือแม่นี่แหละค่ะ อ่าคุณสืบสานต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่ โอ้ สวยงามมากเลย พาวินีขนล่วงเหรอ
ผัดขน
ฮะ
ผัดขนก็มี
อ๋อเขาผัดขน อ๋อเขาเรียกว่าผัดขน
แต่ว่าอากาศ
ผัดขน
อากาศร้อนนี่ไม่ค่อยกินอาหารเลย
อ๋ออากาศร้อนเนาะ อากาศร้อน
ไข่ก็มี
ไม่ค่อยกินอาหารอ่ะเซฟ เอาเอาเสี้ยนอ่ะ จับตรงขอบนะลูก โอเค แนะนำตัวเองยัง สวัสดีครับ
ไม่
อ่าโอเค ได้ได้กี่ฟองวันนี้ อ่านี่ค่ะ
วันนี้ได้น้อยวันนี้
ป้าป้าป้าถอยไปก่อนถอยไปก่อน อ่าดูไข่ไก่นะคะ อ่าโชว์ให้ให้กับ เอฟ ซี ได้ดูเลยค่ะ ไข่ไก่ สวยงามมากเลยค่ะเอามาโชว์ไข่ไก่ค่ะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ เอาพาวินีอ่ะ นี่ค่ะ คือเจ้าของไข่ เจ้าของไข่ไก่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โชว์ไข่ไก่หน่อยค่ะฟองโตมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ